สวัสดีครับตัวนี้ครับเป็นมารุยาม่านะครับนี่ครับ ปั๊มมารุยาม่าครับ MS 153ครับอาจจะทดสอบให้ดูครับ ครับตัวเล็กๆครับ ตัวเล็กๆนะครับนี่แรงใช้ได้นะครับ นี่ครับแรงใช้ได้นะครับตัวน้อย นี่เบาเครื่องครับเบาเครื่องหน่อย ครับเบาเครื่องหน่อยครับ ครับอันนี้เกจ ครับโอ้โห50 บาร์เลยครับอ้าวเดี๋ยวผมจะ ครับเกจใช้งานได้ครับตอนนี้บาร์นะครับ40นะครับอัดนะครับ เดี๋ยวอัดอยู่ที่40 บาร์50 บาร์นะครับ เกจครับใช้งานได้นะครับตามปกตินะครับแรงครับนี่ เร่งเครื่องครับนี่แรง โอเคนะครับ อ้าวนี่ดับเครื่อง นะครับตัดง่ายนะครับอ้าวเดี๋ยวตัดให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ตัดให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับว่าตัดง่ายครับ ครับ แรงครับ โอเคเอาดับเครื่อง โอเคสตาร์ทก็ง่าย แรงครับตัวน้อยๆเครื่องเป็น ยันมาครับนี่ พกพาง่ายครับ โครงกำลังน่ารักเลยตัวเล็กๆน่ารัก ชอบก็ทักมาครับ มีคันเร่งพร้อมเลยนี่คันเร่งที่มือ